280,000ครับแจ๊ส GK นะครับคันนี้อันนี้เป็นตัวเอาตรงๆนะมันจะเป็นที่แบบยึดกันชนกับแก้มสปาร์กนะครับคันนี้150,000เปิดอยู่150,000ครับปี 2021 เปิดอยู่150,000ทำไมขายถูก สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์ประมูลครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ครับ อันนี้กี่ที่นั่งอันนี้น่าจะเบาะน่าจะพับได้นะไม่มีนะครับไม่มีเบาะชอบมากตัวนี้อันนี้เป็นโมบิลิโอนะครับดูลำดับก่อนนะครับเห็นเขาบอกว่าคันนี้ถูกเป็นเกียร์ออโต้นะครับข้างในก็มีเบาะขาดคันนี้เป็นรุ่น S นะครับราคา 100,000 บาทเปิดแสนเดียวทำไมถูกแบบนี้อ่ะ 100,000 บาทคันนี้เป็นปี 2015 นะครับ
2015 ด้วย
เปิด 100,000 บาทภาษี 67 ภาษียังไม่ขาดนะครับอีกเดือนกว่าๆไม่ใช้ได้นะคันนี้ถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงก็ต้องไปเก็บสีนิดหน่อยอันนี้เป็นรถครอบครัวได้เลยนะครับเปลี่ยนล้อแม็กชุดหนึ่งสวยเลยนะครับคันนี้ 280,000ครับแจ๊ส GK นะครับคันนี้เป็นรุ่น S นะครับเป็นรุ่น S 1.5 S นะครับ 280,000 แต่ปีสูงอยู่นะคันนี้นะครับปี 2021 ครับแจ๊สนะครับแจ๊สคันนี้เปิด 280,000 ครับ 280,000 เป็นเกียร์ออโต้ถือว่าถูกนะครับราคานี้ถูกจริงๆเอาตรงนั้นราคาพอๆกับราคาซิตี้เลยแจ๊สราคาจะสูงกว่าซิตี้นะครับอันนี้ราคาพอๆกันนะครับ Honda เป็นรถอะไรที่ราคาไม่ค่อยหล่นนะครับไม่ค่อยตกเหมือนยี่ห้ออื่นเขานะครับ คัมรี่คันนี้เขาบอกว่าต้องมีเก็บงานอันนี้เป็นตัวเอาตรงๆนะมันจะเป็นตัวที่แบบยึดกันชนกับแก้มแต่คันนี้เขายิงรีเวทยิงไว้อันนี้มันดึงได้จริงนะครับถ้าเกิดมีชนมันไม่สนิทกันอย่างเงี้ยแต่บางทีมันมีติดหลอกก็มีแต่อันนี้ไม่หลอกนะครับปลดออกได้นะครับนี่ปลดออกได้ยึดได้จริงนะครับนี่เห็นไหมมันหลุดเห็นไหมเนี่ยมันหลุดเขาก็เอามายึดไว้นี่ยึดไว้ซะหน่อยนี่มันก็เข้าอันนี้เป็นเรียกว่าแฟชั่นหรือว่าเป็นชุดแต่งเป็นไม่รู้ใครเป็นคนคิดแต่ด้วยความคิดผมว่ามันไม่สวยนะครับไม่สวยอ่ะปี 2012 เป็นไฮบริดเหมือนกัน 201,000 201,000นี่รถเป็นล้านนะ 3.0 นะครับสปาร์กนะครับคันนี้150,000เปิดอยู่150,000ครับปี 2021 เปิดอยู่150,000ทำไมขายถูกเพราะอะไรขายถูกอ่ะมาดูกันตรงนี้ก็ไม่ผุต้องก้มต่ำหน่อย อันนี้ผมเดานะครับอดีตเคยเป็นรถใช้งานบรรทุกหนักนะครับที่เป็นกระบะเป็นรถคอกเพลาลอยนะครับตัวนี้แต่ว่าเพลาที่เป็นเพลาลอยเขาเปลี่ยนออกไปแล้วเขาเปลี่ยนเพลาเดิมมาใส่นะครับมีรอยนะครับรอยดามนะครับรอยเชื่อมรอยดามรอยยึดเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของแชสซีแต่เขาไม่ได้เชื่อมเพราะซ่อมนะครับเชื่อมเพราะยึดเพิ่มความแข็งแรงนะครับตรงนี้พ่อค้าหรือเป็นช่างหรืออู่สีเนี่ยเขาจะรู้นะครับก็จะไปเลาะออก นะครับไปเลาะออกแล้วก็ไปทำให้มันสวยนะครับถือว่ายังเป็นชิ้นเดียวเป็นท่อนเดียวกันอยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหาเรื่องโอนนะครับแต่ต้องดูในเล่มนะครับถ้าในเล่มยังมีกระบะคอกอยู่ยังเป็นเสริมแหนบนะครับยังเป็นเพิ่มน้ำหนักในส่วนของเพลาอะไรเงี้ยก็ต้องไปแจ้งกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ถือว่าไม่เร็วนะสภาพไม่ได้แย่นะ ทำไมเรียกไฟข้าวหลามตัดบางคนเขาเรียกว่าตัวไฟเหลี่ยมไฟข้าวหลามตัดเรียกได้หมดครับเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น all new นะครับฝาท้ายไม่มีนะฮะน่าจะโดนถอดออกไปแล้วปี 2010 36,000 กระบะสปาร์ค 36,000 นี่แถวนี้เขาทำสวนกันเยอะนะเอาไปบรรทุกส้มโอหรือแม็กไลเนอร์ออกนะครับหาฝาท้ายมาใส่อันนี้จดทะเบียนได้โอนได้นะครับโอนได้ปกติเลยไม่ผุแต่ว่ามีพ่นกันสนิมมานะครับเพราะว่าในเขตพื้นที่ใกล้ทะเลนะครับบางโชว์รูมไม่บางอ่ะแทบจะทุกโชว์รูมเขาจะมีเขาเรียกว่าแถมการพ่นสนิมนะครับให้กับลูกค้านะครับบางทีออกป้ายแดงมาก็ไปพ่นละเพราะว่าถ้าไม่พ่นมันเกิดความชื้นเดี๋ยวเวลามันโดนไอทะเลเนี่ยไอพวกหูยึดที่เป็นเหล็กชิ้นส่วนที่เหล็กที่มันไม่แข็งเท่าไหร่เนี่ยผุกร่อนหมดแล้วครับอันนั้นน่ากลัวนะครับมันก็ต้องพ่นนะครับพ่นเลยนะครับ ประมูลรถยนต์ที่นครศรีธรรมราชอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับเพราะว่าตามแผนจริงๆเนี่ยก็คือว่าทางเราเนี่ยก็จะเปิดลานประมูลให้ครอบคลุมนะครับกับทุกภาคเลยนะครับทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าจากปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้นะครับเราก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะมีที่อุดรนะครับที่เป็นรถยนต์แน่ๆครับเดือนหน้านะครับแล้วก็มีสาขาสงประภามีแน่ๆแล้วก็เขตใกล้ๆกรุงเทพมันก็กรุงเทพนั่นแหละแถวบางแคแถวปริมณฑลแถววงแหวนรอบนอกนะครับก็คือจะเปิดให้ทั่วเลยนะครับรอบๆเลยไว้บริการลูกค้านะครับ
ถ้าคุณมองหารถมือสองไว้ใช้งาน สยามอินเตอร์การประมูลหรือ SIA มีรถเข้าประมูลเริ่มต้นราคาหลักพัน มีทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เกือบ 10,000 คันต่อเดือน ทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์ แต่ถ้าคุณอยากขายและไม่รู้จะขายใคร มาส่งรถเข้าประมูลกับ SIA ให้ราคาสูง เพราะเรามีลูกค้ากว่า 30,000 ราย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โทร 02-119-7111 ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้